คำเตือน โปรดใช้ดุลพินิจวิจารณญาณในการรับชม เนื้อหาในคลิปเป็นการคำนวณคณิตศาสตร์ทางสถิติ เพื่อใช้เป็นแนวทางและช่วยในการตัดสินใจ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ถูกกฎหมายเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมาย สวัสดีครับเพื่อนสมาชิกครับ งวดนี้ครับ สิบหก ธันวาคม วันนี้เป็นวันแรกครับ เพิ่งมาลงรู้สึกว่าไปปรับเปลี่ยนกลยุทธ์เทคนิคพอสมควรครับ เพราะงวดที่ผ่านมาเราเข้ามาแต่เลข สี่เก้าเก้าสี่ นี่แหละครับ สองตัวบนนะ แต่ก็มันก็สลับตำแหน่งเอานะครับ เพราะมันออก เก้าเก้าสี่ แต่เราวางไว้ สี่เก้า นะครับ เก้า ชุดเป็นถ้ากลับสลับตำแหน่งก็ สิบแปด ชุดก็สมน้ำสมเนื้อกันงวดที่ผ่านมานะครับ แต่สูตรย่อยนี้ไม่ไม่ไม่เท่าไหร่ครับ เราได้แต่ชุดสรุปนะ สี่เก้าเก้าสี่ นี่แหละครับ ก็โอเคครับ ก็ถือว่าพอใช้ได้นะครับ สี่เก้าเก้าสี่ นะครับ สามตัวบนยังไม่ถึงได้แค่สองตัวบน สองตัวล่างนี้ไม่ได้ใกล้เลยครับ ก็คลิปนี้เรามาดูวิ่งล่างกัน จะเป็นยังไงสูตรนี้มาใหม่ครับ มาใหม่นะ สิบหก ธันวาคมนะ ต้อนรับสิ้นปีเก่าบ้างนะครับ ธันวาแล้ว จะใช้สถิติห้างวดในถอยหลังห้างวด เรามาดูสูตรกันครับ มหาเฮงวิ่งล่าง มามาฝากกันในคลิปนี้ เราพิจารณาดูครับ เราใช้สูตรยังไง เราใช้หลักหน่วยครับ บวกกับหลักร้อยสามตัวหน้าครั้งที่สอง ผมจะเขียนร้อยหน้าครั้งที่สองนะครับ แล้วก็หลักร้อยสามตัวท้ายครั้งที่หนึ่งกับหลักหน่วยสามตัวท้ายครั้งที่หนึ่ง หลักร้อยสามตัวท้ายครั้งที่หนึ่งแล้วก็หลักหน่วยสามตัวท้ายครั้งที่หนึ่งผลรวมไปบวกศูนย์คงที่ครับนะบวกศูนย์คงที่ โอเคนะครับ ลายมืออาจจะไม่สวยนะครับ หลักหน่วยบวกหลักร้อยสามตัวหน้าครั้งที่สองบวกหลักร้อยสามตัวท้ายครั้งที่หนึ่งแล้วก็หลักหน่วยสามตัวท้ายครั้งที่หนึ่งผลรวมได้เท่าไหร่ เอาหลักหน่วยครับ มาเพราะเลขศูนย์ไม่มีปัญหาตัดทิ้งเลยนะเลขตัวเลขคงที่ เอามาดูร้อยย้อนหลังห้างวดนะครับ ลองดูพิจารณาดู งวดนี้ถ้าย้อนหลังไปห้างวด จะเริ่มจาก สิบหก กันยายนเฟ้นหาวันที่หนึ่งตุลาคม หลักหน่วยเลขสามครับ ร้อยสามตัวหน้าครั้งที่สองเลขหนึ่งหลักร้อยกับหลักหน่วยสามตัวท้ายครั้งที่หนึ่งคือแปดกับสามผลรวมคือสิบห้าเอาเลขห้าครับ วิ่งล่างออกเลยครับห้าเก้า ห้าเข้าตำแหน่งสิบล่างครับนี่ครับห้าเก้า งวดต่อมาครับสามบวกห้าบวกห้าบวกห้าเป็นสิบแปดใช้เลขแปดครับออกสามแปดเข้าหน่วยล่างครับเลขแปดต่อมาครับหนึ่งบวกสี่เป็นห้าบวกเก้าเป็นสิบสี่ สิบสี่ใช้เลขสี่เลยครับออกสี่ศูนย์ สี่เข้าตำแหน่งสิบล่างครับวันที่หนึ่งพฤศจิกายน มาสิบหกพฤศจิกายนครับเราจะได้เป็นสี่บวกห้าบวกสองบวกห้าเป็นสิบหกใช้เลขหกออกสี่หกครับ หน่วยล่าง เลขหก ต่อเนื่องครับวันนี้นะหนึ่งบวกเจ็ดบวกสองบวกแปดเป็นสิบแปดใช้เลขแปดออกแปดสี่ งวดที่ผ่านมาล่าสุดนี้นะครับ หนึ่งธันวาคม ทีนี้เรามาถึงงวดที่สิบหกธันวาคมที่จะถึงสถิติห้างวดเรียบร้อยนะครับ เรียบร้อยนะห้าเข้าสิบล่างห้าเก้า แปดเข้าหน่วยล่างสามแปด สี่เข้าสิบล่างสี่ศูนย์นะครับแล้วก็หก เข้าหน่วยล่างสี่หก แปดเข้าสิบล่างแปดสี่งวดนี้ครับเราคำนวณได้เลขนี้แล้วครับเลขสี่ คำนวณยังไงครับหลักหน่วยเลขสี่ ร้อยสามตัวหน้าครั้งที่สองเลขเจ็ด หลักร้อยกับหลักหน่วยสามตัวท้ายครั้งที่หนึ่งคือเก้ากับสี่ผลรวมคือยี่สิบสี่ ใช้เลขสี่ครับ วิ่งล่างครับมหาเฮงวิ่งล่างสถิติห้างวดสิบหกธันวาคมได้เลขสี่ ฝากไว้เท่านี้ครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้สวัสดีครับ คำเตือน โปรดใช้ดุลพินิจวิจารณญาณในการรับชมเนื้อหาในคลิปเป็นการคำนวณคณิตศาสตร์ทางสถิติเพื่อใช้เป็นแนวทางและช่วยในการตัดสินใจ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ถูกกฎหมายเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมาย